สวัสดีค่ะ เมนูเด่นวันนี้นะคะ แม่ส้มจะทำเนื้อย่างค่ะ อันนี้เป็นต้มข่าไก่ของน้องเวกับของพี่แก้มนะ น้องเวเขาบอกอยากกินต้มข่าไก่ก็เลยต้มให้เขากิน เนื้อย่างของแม่ส้มเนี่ยนะคะ จะย่างโดยใช้กระทะค่ะ ไม่สะดวกที่จะก่อเตาเนาะ ก็ใช้กระทะย่างแบบนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ อร่อยเหมือนกันเลย แล้วก็ระหว่างที่แม่ อัดคลิปของแม่เองนะคะ เด็กชายก็มาบอกว่าอยากกินไส้กรอกแดงทอด ก็เลยทอดให้เขาไปก่อน และอันนี้ก็จะมาผัดซีอิ๊วค่ะ มีเพื่อนๆบอกว่าให้ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ กินให้ดูหน่อย นี่จ้า แม่ส้มทำแล้วนะคะ แล้วก็ขออภัยด้วยที่ทำช้าไปหน่อย บางทีมันก็แบบ มีเมนูนี้เมนูนั้นก็จะสลับกันไปเนาะ อันนี้ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่แม่ส้มก็จะทำแค่นี้ค่ะ ใส่น้ำมันไม่เยอะ ใส่หมูนิดเดียวค่ะ แล้วก็ใส่ผักลงไปแล้วเดี๋ยวแม่ส้มก็เอาเส้นเนี่ยมาตลบตลบแค่นี้ค่ะ พอผักสุกก็ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ปรุงน้ำตาลนิดหน่อยเนาะ ผัดซีอิ๊วมันต้องมีหวานนิดหน่อยค่ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วง่ายมากๆเลย ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตำค่ะ ตำมะละกอไม่ใช่ค่ะ วันนี้แม่ส้มจะมาตำส้มหัวไชเท้าค่ะ ใส่กุ้งสดนะคะ มีความรู้สึกแบบ อยากเหมือนคนที่อยู่เมืองนอกค่ะ อันที่เขี่ยๆนี่คือน้ำปูนะคะเพื่อนๆ อันนี้น้ำปลาร้าพิมรี่พายค่ะ ใส่ไป2กระบวย ผง เครื่องปรุงอะตามนี้เลย อันนี้เป็น น้ำมะนาวค่ะเพื่อนๆ ตอนที่มะนาวถูกเนาะ ยายจุกเขาก็จะคั้น แล้วก็เอาใส่ช่องฟิตเอาไว้ค่ะ พอมะนาวแพงเราก็จะเอาออกมาใช้ แต่จะไม่ต้องใช้แบบ ละลายแล้วก็เอาออกมาให้ละลายแล้วเอาไปแช่ใหม่ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ มันจะขม ก็ทำเป็นก้อนเล็กๆ หรือไม่ก็ใส่ถุงแล้วก็ทุบเอามาค่ะ จะใช้เท่าไหร่ก็ละลายแค่นั้นนะคะ มันจะไม่ขมแล้วก็จะมี ความสดใหม่เลยค่ะ อันนี้หลังจากที่ชิมไปแล้วนะ มีความรู้สึกว่าเผ็ดมากก็เลยเติมหัวไชเท้าลงไปอีกจ้ะ นี่จ้ะ ก็มาหั่นเนื้อจัดจานเตรียมจะไปกินส้มตำกับผัดซีอิ๊วค่ะเพื่อนๆค่ะ ส้มตำของแม่ส้มวันนี้แซ่บมากๆเลย เพื่อนๆได้อะไรกินกันคะ ไปกินข้าวด้วยกันกับแม่ส้มจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินเมนู จัดจ้านเลยค่ะเพื่อนๆ เผ็ดมากๆ แม่ส้มอยากกินมากเลย แล้วก็มีเพื่อนๆบอกว่าให้แม่ส้มทำ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่กินให้หน่อย ก็ไม่ลืมนะคะ จะทยอยทยอยทำเนาะ บางเมนูก็ มันวัตถุดิบมันต้องไปซื้อไกล แม่ส้มแว้นมอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้ค่ะ ต้องรอจังหวะ วันนี้ก็เลยมาทำผัดซีอิ๊วนะคะ กินคู่กับส้มตำกุ้งสด แล้วก็เนื้อย่างจ้า เนื้อย่างกะจะย่างให้เป็นแบบแดงๆหน่อยๆก็ สุกไปซะเลย แล้วก็มีต้มข่าไก่ของน้องแก้มแล้วก็น้องเวตอนแรกว่าจะไม่เอามากินหรอก แต่แบบเอามาดีกว่า ชอบกินเลือดจ้ะ มากินข้าวกันเลยค่ะ อร่อย วันนี้ใช้เป็น หัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าเอามาตำ อร่อยจ้ะ อืม อืม ผักแพรว ผักแพรวค่ะ วันนี้สาวๆไม่อยู่นะคะ ไปเที่ยว แพ็คคู่ไปเลยค่ะ คือ อร่อย เผ็ด ร้อน อื้อหือ ร้อน เผ็ดแล้วร้อนมันจะ ทวีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เคยไหม พอกินเผ็ดแล้วซดน้ำร้อนๆโอ้โหน้ำตา ไหลเลยแหละ เมื่อเช้าน้องเมย์กินข้าวไปแล้ว เห็นแม่ทำให้ทอดไส้กรอกให้กินค่ะ อยากกิน แซ่บมาก <laughs> มันร้อน เผ็ดร้อนแต่ก็กินเนาะ มันอร่อย แซ่บค่ะ เส้นเหนียวเด้งมากเลย หัวไชเท้าตำอร่อยค่ะ ลองดูค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำเหมือนแบบอยู่เมืองนอกอะ <laughs> แบบไม่มีมะละกออะค่ะ แพ็คคู่ไปเลยจ้ะ เข้าได้ไหม ทีละตัวดีกว่าค่ะ ชอบ ชื่นใจ สะใจด้วยค่ะ เมื่อเช้านี้ ไปหากุ้งที่ตลาด รถยางรั่ว ไปกับน้องเวสองคน ร้อน อร่อยนะ เส้นเหนียวมากค่ะ อร่อย มีเด็กมาทักทายค่ะ อาทิตย์หน้าเด็กๆก็เปิดเทอมแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ร้อนยันคำสุดท้ายเลยเพื่อนๆค่ะ เผ็ดด้วย อร่อยด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ